ครั้งนี้มาไวดีนี่ ค่อยคุ้มค่าที่จะชมเชยและให้รางวัลหน่อยนะ เช่นนั้นเจ้าจะชมเชยข้าอย่างไงล่ะ แปะแปะแปะ <laughs> ทำได้ดีมาก แค่นี้พอไหม ไม่พอข้าจะตบเพิ่มให้อีกสองสามทีเลยนะ เออเออ แม่นางจวินท่านก็ทำกับนายท่านเกินไป นี่เป็นการแสดงความรักใคร่ที่ไม่เหมือนใคร ของแม่นางจวินแหละถ้าเป็นคนอื่นคงได้มีจุดจบเช่นเดียวกับทูยุนไปแล้ว ทูยุนเป็นหนึ่งในผู้นำกองทัพรัตติกาล แต่ข้าไม่เข้าใจว่ากองทัพรัตติกาลจะยอมรับนายน้อยแล้วก็ ทำไมไม่ใช่ลูกของคุณชายห้าตระกูลจวิน แต่กลับเป็นจวินยุนเสี่ยวล่ะ เมียว ลูกสาวของคุณชายห้าจวินหมิงเย่นั้นไม่ใช่นายท่านหรอกหรือ กองทัพรัตติกาลอยู่ภายใต้บัญชาการของจวินหมิงเย่ เหตุใดถึงเรียกจวินยุนเสี่ยวว่านายน้อย เมียว เดิมข้าคิดจะไว้ชีวิตนางเพื่อถามเรื่องนี้ให้กระจ่างนะ เซียวจิวเอ๋ออยากรู้ก็แค่สืบดูก็รู้แล้ว อืม จากคำพูดของทูยุนเหมือนว่ากองทัพรัตติกาลไม่ใช่มีนางเพียงผู้เดียวเหมือนว่าจะต้องรักษาอำนาจเดิมไว้ หลังจากคุณชายห้าตายไปกองทัพรัตติกาลไปอยู่ที่ไหนกันนะ จะยังตาแก่ที่ชื่อเอ๋อซางนั่นอีก เขาก็เป็นผู้นำกองทัพรัตติกาลเหมือนกันงั้นเหรอ มหูเย่ส่งข้าไปที่สำนักเจียนจงข้าต้องการไปถามเรื่องกองทัพรัตติกาลกับเสด็จปู่นะ ได้ ฟิว ฟุบ เมียวเออหายไปแล้วเมียว เมียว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  เสี่ยวอูย้ายข้าตามไปงั้นเหรอแต่ข้าต้องไปสืบเรื่องยายแก่นั่นกับจวินยุนเสี่ยวก่อนนะ เหมียว ข้าจะไปกับหลิงยวนแบบนี้ข้าถึงรู้ความจริงไปบอกนายท่านได้เร็วขึ้น มโหเย่นี่ช่างแข็งแกร่งนะ เฮ้ย ทำไมทูยุนยังไม่กลับมาอีกหรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ เป็นไปไม่ได้ ทูยุนน่ะเป็นถึงหนึ่งในห้าผู้นำกองทัพรัตติกาลนักจิตวิญญาณขั้นเจ็ดอยู่นะอยู่ในระดับเดียวกับเฟิงเซียวเชียวนะ หากไม่ใช่เพราะว่าข้าออกไปไม่ได้คงได้ตามนางไปแล้ว ข้าต้องการเห็นจวินจิ๋วกับเฟิงเทียนฉีตายอย่างอนาถด้วยตาของข้าเองถึงจะสะใจ เอ๊ะเสียงฝีเท้านี่ จะต้องเป็นทูยุนกลับมาแล้วแน่ๆ ฟุบ เป็นเจ้า ทูยุนมาที่นี่ใช่ไหม เอ๊ะ จากสีหน้าของเอ๋อซางหรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ทูยุนบอกว่าก่อนนางมาที่นี่ยังไม่ได้พบเอ๋อซางงั้นข้าก็ทำตัวเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะดีกว่า เออเออทูยุนนางเป็นใครเหรอ นายน้อยไม่ได้พบกับทูยุนเช่นนั้นหรอกหรือเออไม่นี่ ทำไมเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เฟิงเทียนฉีถูกคนฆ่าตาย อะไรนะเฟิงเทียนฉีตายแล้วใครเป็นคนทำกันนะ <laughs> ไม่ได้มีการแจ้งออกมาว่าใครเป็นคนทำแต่คนที่ฆ่าเฟิงเทียนฉีได้ตายอยู่ในที่เกิดเหตุเอ๊ะ จะเป็นไปได้ไงทูยุนถูกฆ่าตายนางเป็นนักจิตวิญญาณขั้นเจ็ดไม่ใช่หรือไง ต่อให้ต้องตายก็ควรฆ่าจวินจิ๋วก่อนก็ให้ตายสิ เพิ่งฆ่าเฟิงเทียนฉีได้แค่คนเดียวเองไร้ประโยชน์สิ้นดี นายน้อยรีบเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวเถอะ วันนี้พวกเราจะไปจากสำนักเทียนจง สำนักเทียนจง กองทัพรัตติกาลได้หายสาบสูญไปเป็นเวลานานเหตุใดเจ้าถึงถามถึงเรื่องนี้ เสด็จปู่รู้จักทูยุนไหมเพคะ ทูยุนเหรอนางเป็นหนึ่งในผู้นำกองทัพรัตติกาล นางทำไมเหรอ เรื่องก็เป็นเช่นนี้ล่ะ บัง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ต่อให้เป็นนายน้อยก็ควรจำเสี่ยวจิ๋วได้ กองทัพรัตติกาลตาบอดกันหมดแล้วหรือยังไง ถึงได้เรียกจวียุนเสียวว่านายน้อยอีกทั้งยังฟังคำสั่งของนางให้มาสั่งงานเจ้าอีกพวกเขาคิดจะกบฏหรือไง ตึก คุณหนูจวินข้าสืบรู้มาว่าทูยุนวนเวียนอยู่ในวังหลวงหลายวันแล้วน่าจะเพื่อซุ่มโจมตีท่าน เรื่องวันนี้นางจงใจก้าวเฟิงเตียนจีเพื่อล่อท่านให้ไปที่นั่นอีกทั้งข้ายังสืบรู้มาว่าจวินยุนเสียวได้เดินทางออกจากเมืองหลวงแล้วพวกเขามุ่งหน้าไปยังห้าสำนักจวินยุนเสียวคงกลัวว่าความจะแตกและรีบหนีไปก่อน นางคิดจะขึ้นแทนที่เสี่ยวจิวจึงโกหกหลอกลวงกองทัพรัตติกาลหากไม่เช่นนั้นนางจะเป็นนายน้อยของกองทัพรัตติกาลได้ยังไง เสี่ยวจิวเอ๋อเจ้าคิดจะทำยังไงต่อไปล่ะ ไปห้าสำนัก ช่วงนี้ก็ให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไปก่อนพวกเราไม่ต้องไปสอดมือเข้าไปยุ่งข้าจะให้นางตรวจสอบกองทัพรัตติกาล <laughs> ข้าไม่สนใจอำนาจที่จวินหมิงเย่ทิ้งไว้แต่จวินยุนเสี่ยวคิดจะมาแทนข้างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เตรียมพร้อมกันหรือยัง เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย ท่านปู่รอก้ากลับมานะ ว้าว ในที่สุดเตียวจีก็เรียกข้าว่าปู่ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนะ แต่นางกำลังจะไปจากที่นี่แล้ว พระเจ้าหลวงรักษาภาพพจน์ด้วยปยาคา เออเสี่ยวจิ๋วจะไปแล้วข้ายังต้องรักษาภาพพจน์อะไรอีก ตึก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 ยี่กับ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  เฮ้ย ฟุบ เสี่ยวจวินจิ๋วคงรู้จักยาอายุวัฒนะ ยาอายุวัฒนะเด็กสามคนรู้จักเลย <laughs> ยะ ยะ ห้าสำนักห่างไกลจากที่นี่มากดังนั้นพวกเราจะต้องใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายไปยังที่นั่น ที่นี่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายด้วยงั้นเหรอ ข้าคิดว่ามีเพียงห้าสำนักเท่านั้นที่จะมีมัน แน่นอนว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายมีเฉพาะที่ห้าสำนัก ที่นี่เป็นสถานที่รับสมัครศิษย์ของห้าสำนักที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษทั้งสิบอาณาจักร สามารถเดินทางไปได้สถานที่ที่เดียวคือห้าสำนัก พวกเจ้าจะได้เป็นศิษย์ห้าสำนักอย่างเป็นทางการหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลการทดสอบที่หอห้าสำนัก ฟิว พวกเราใช้แค่คนเคลื่อนย้ายเจ้าตามไปได้หรือเปล่า เสี่ยวจิวเจ้าส่งตัวในความสามารถของอาจารย์งั้นเหรอ เอ๊ะ อืม พูดเช่นนี้เจ้าไม่สนใจระยะทางของค่ายกลเคลื่อนย้ายแต่จะค้นหาสำนักเองงั้นเหรอ ไม่ข้าไม่จำเป็นต้องตามหาห้าสำนักข้าแค่ตามหาเจ้าเท่านั้นเอง <laughs> ข้าลืมไปว่าโมหูเย่สามารถตามหาข้าพบได้ด้วยเจ้านี่ กริ๊ง เอาล่ะ เข้าไปกันเถอะถึงเวลาออกเดินทางแล้ว ระวังด้วยล่ะ คนที่ใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายครั้งแรกจะรู้สึกเวียนหัวได้ <laughs> ซิง แวบ ฟุบ อืม กรูด กรูดฟุบ ฟิง เวบฟุบ หา หาเวียนหัว <coughs> ข้าว่าแล้ว ใช้กระกุนเคลื่อนย้ายครั้งแรกก็สภาพนี้แหละ เอ๊ะ หน้าตาเฉยชา เมียวแปลกคนเนี่ย เสี่ยวจวินจิ๋วเจ้าไม่เป็นไรนะ ถ้าเจ้ารู้สึกไม่ดีก็อย่าได้กลั้นเอาไว้ ใช้แค่กลเคลื่อนย้ายครั้งแรกจะมีอาการตามมา ยังจะแมวที่เจ้าอุ้มอยู่คงจะมึนไปแล้วสินะ จะให้ข้าดูหน่อยไหม เออข้าไม่เป็นไรเสี่ยวกำลังหลับอยู่นะ เออเออ จิ้มจิ้มจิ้ม เมียว เมียว เออไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่นี่มันไม่จริง เมียว เอองั้นงั้นถ้าถ้างั้นพักผ่อนกันพอแล้วก็ออกเดินทางกันเถอะ กว่าจะถึงห้าสำนักยังต้องเดินทางอีกไกลเลย <laughs> อืมก็ได้ นี่ถึงจะเรียกว่าปกติ <laughs> อย่างเจวินจิ๋วเรียกว่าประหลาดแล้ว เมียว ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากสิบแคว้นต่างก็ต้องมารวมตัวกันที่หอห้าสำนักนี่ รอให้ทุกคนมาพร้อมกันแล้วก็จะเข้ารับการทดสอบไปพร้อมกัน ในสนามทดสอบจะมีผู้อาวุโสแต่ละสำนักของห้าสำนักมาพิจารณาด้วยตัวเอง จะผ่านการทดสอบไปได้หรือไม่นั้นการได้รับการยอมรับจากผู้อาวุโสจะเป็นตัวตัดสิน อย่างเช่นจวินยุนเสียที่ได้รับการยอมรับจากห้าสำนักวิชาสวรรค์ ต่อให้แพ้การแข่งขันแต่ก็ยังสามารถเข้าห้าสำนักได้ ฟุบ หอห้าสำนัก นั่นก็คือหอห้าสำนัก หอห้าสำนัก นำป้ายชื่อของพวกเจ้าไป ห้องที่มีป้ายเดียวกันจะเป็นห้องของเจ้า รอศิษย์จากสิบแคว้นมาพร้อมกันและจะมีคนไปแจ้งพวกเจ้าว่าจะต้องทำอะไรต่อไป เสี่ยวจวินจิ๋วนี่เป็นป้ายชื่อของศิษย์พี่เองหากมีใครรังแกเจ้าให้ใช้มันข่มขวัญพวกเขาไปซะนะ ศิษย์พี่จะรอเจ้าที่สำนักยานะ ปิ้ง สาง เออเชิญตามสบายข้าไม่ส่งนะ ท่าทางเช่นนั้นของนางที่ยอมเข้าหรือไม่ยอมเข้าสำนักยากันนะ คงไม่มีนักปรุงยาคนไหนไม่อยากเข้าสำนักยาข้าอุตส่าห์ยื่นไมตรีให้ขนาดนั้นแล้ว แต่จวินจิ๋วไม่เหมือนคนทั่วไปไม่สามารถใช้วิธีตื้นๆได้ เสี่ยวจวินจิ๋วหากเจ้ายอมเข้าสำนักยาของข้า ข้าจะขอให้อาจารย์รับเจ้าเข้าเป็นศิษย์น้องของข้า เอ๊ะ ฮะ ควับ ฮะ อืม เจ้าคิดว่ายังไง อาจารย์ของข้าเป็นถึงเจ้าสำนักยา มีเพียงไม่กี่คนที่จะได้เป็นลูกศิษย์ของเจ้าสำนัก แค่นี้ก็หลอกล่อได้แล้วสินะ <laughs> ตอนที่อยู่แคว้นเทียนจง อูซางไปซื้อยาที่จวินจิวมาปรุงยาหลายกล่อง ใช้เวลาหนึ่งเดือนเพื่อศึกษาแต่ก็ไม่สามารถเข้าใจตัวยาได้ใช้วิธีปรุงยาเหมือนกัน แต่ผลที่ได้ก็คือยาของจวินจิวกลับมีสรรพคุณที่เยี่ยมกว่าหลายร้อยเท่า ยาของจวินจิว ทำให้ศิษย์เจ้าสำนักผู้มีพรสวรรค์อย่างเขาต้องจนมุม ยาของจวินจิวพ่ายแพ้ซะแล้ว อีกทั้งจวินจิวอายุอย่างน้อย คนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้สำนักยาจะปล่อยให้พลาดไปไม่ได้เด็ดขาด การแข่งขันของห้าสำนัก สำนักยา <laughs> สำนักต่างๆที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า หากได้จวินจิวมาในการแข่งขันของห้าสำนัก สำนักยาต้องเป็นที่หนึ่งเหนือสำนักอื่นๆแน่ๆจวินจิว เจ้าคิดดีแล้วหรือยัง คนมีพรสวรรค์ในการปรุงยาอย่างเจ้าไม่เข้าสำนักยาน่าเสียดายแย่ เข้าสำนักอื่นก็เสียดายความสามารถของเจ้าเปล่าๆ อืม คุณจวิน พี่จวินเคยบอกว่าจะไม่เข้าสำนักยานี่